มาเบิ่งยายไพก้นมันครับพี่น้องผม โอ้ คานบักใหญ่ นำคาน คานบักใหญ่พี่น้องผมพุ้นน่ะ ก้นมันแซงกับยายไพครับ สิมีพอหัวบ่น้อ เป็นตาลงเท่านี้ คืออยู่ แม่นบ่ ยังบ่ทันได้ย้อน ลุ้นมันครับว่าคานนี่สิมีจักหัว ยายไพว่าเห็นหย่อนไปแล้วครับ ใส่ จองคิงนิ่งอยู่ครับนี่ เฮ้ย เปรียวมันจะใส่นี่ หัวมันหน่อย เท้าดึง ดึงหัวนี่รอครับ จับ เออ นั่นเด้ นี่ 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 นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ นี่ อยู่ตรงนี้ นั่น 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 ว่าอย่าซับไปไกลเลยทีละ เออ เป็นตาหัวใหญ่อยู่ เป็นตาหัวกลมดีอยู่ เฮ้ย สิหัวใหญ่อยู่วะจัก ปืด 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 โอ้ย ว่าแต่สิหัวใหญ่ มีแต่ขี้ดิน หากินเลย ปอกออกซ้ำไข่ไก่ดิ โอ้ย บ่ซ้ำไข่ไก่ซ้ำบาดนี่ น้อยกว่าไข่ไก่ แห้ง ปอกออกแห้งน้อยเขาก็เก่าบาดนี่
หัวจัก
ฮะ ไปนำมึงอีกครับ หาเพิ่นลงมาอีก ลุ้นไปกันนำกันดีครับ ยายไพว่าหย่อนลงนี่ครับ นี่ นี่พี่น้องผมนี่ เรากำลังจิ้ม แม่น โอ้ หัวใหญ่อยู่ หัวใหญ่อยู่ เออ แม่น แม่น โอ้ นี่ไปแกะอีกแล้ว ขาแม่นแสน ยายไพเว้าบ่ได้พี่น้องผม คาคำหมาก โอ้ย มาสับอยู่ไกลแท้น้อ ขาดเครื่องอีกแท้น้อ โอ้ย มาบิดเสียมเป็นตาขาดแท้น้อ บัดหามีหัวสอดทางพุ้น จะพ้อเข้าไปทางพุ้น โอ้ย ไปคั่วแห้งหลาย ขาวเมียนแสน สับฟังทางพุ้นมานี่ รับรองว่า หัวเบ้อเร่อแน่นอน สิไคกว่าหัวบางหันอยู่จัก
โอ้
ปาดโธ่ พี่น้อง งามๆ ครับหัวนี่
งามแท้
ยาวเอียดเลียดเลยครับพุ้นล่ะ โอ้ย ตอนซ้อนครับ ตอนซ้อน ได้สองหัวนะครับอยู่นี่ เดี๋ยวถ่าลุ้นมึงอีกครับ ยายไพนำอีกก่อน
คนงัดก่อน
ครับ เห็นแต่ขวนเพิ่น ขาวเหม็นแสนอยู่พี่น้องผม ยายไพกำลังขุดออก งัดออกมาแล้วครับ งัดออกมาแล้ว นี่ นั่น อยู่นี่ได้สามครับ ได้สามหัว ยายไพเราก็กลนมาดนเติบแล้วครับพี่น้องผม หากลนมันครับนี่ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ส่วนก็เป็นน้ำเซครับ ยายไพนำเบิ่งอีกแล้วครับพี่น้อง ให้เราหมางเบิ่งดอนนี่ก่อน สิมีอีกบ่ พู้นน่ะ ไล่ได้ยายไพครับ แม่นสิพอ 2 โลอยู่บ่นี่ พอเด้นี่ โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆ งามๆ ครับพู้นล่ะ
จกเอา
ยายไพก็กลนอยู่นี่ครับ บ่าวไก่ก็ไปหายิงปลา ก็เลยกลับมาหาเราบ่าวไก่
หัวไปหา
ได้ปลาโดน้อยตัวหนึ่ง นี่เดี๋ยวเขาไปเบิ่งทึมนี่อีกจักหัว นี่ทึมนี่
ลงข้างใต้มันมีเครือบักใหญ่มาลงหำลงมาตั้งแต่สูงอ่ะ
ไปครับ ติดตามกันเบิ่งอีก มาเบิ่งนี่ครับพี่น้องผม พู้นน่ะ อื้อ เขี้ยมัน พู้นน่ะ มีแต่เขี้ยใหญ่ๆ เป็นแต่หัวใหญ่แท้ สามเขี้ย สี่เขี้ยอยู่นี่ ยายไพกำลังนำเจาะครับ ยายไพกำลังนำหมางเอาพี่น้องผม หมางหามัน หัวไปจะถืกด้ามเสียมแท้เนาะบาดนี้ บ่มี บ่เป็นหัวซ้ำ บ่เป็นหัวซ้ำ มีแต่เขี้ย มันบ่เป็นหัว โอ้ย โอ้ย เครือมีแต่เครือใหญ่ๆ งามๆ ถ้าลุ้นเบิ่งนำลาว มีหัวพอหัวบ่ บ่แม่น บ่แม่น คือบ่ ก็เสียบกระเดือกระเดือลงไปซั่น โอ้ เป็นตาถืกด้ามเสียมแท้พี่น้อง บ่าวไก่ บ่แม่น คันแนวนี่
มันดูบ่มีหัวหรอก
มันแต่ข้านสักกระเดกระเดงไปว่ามันแม่น นี่ ลงนี้ ลงนี้ ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน สิหัวใหญ่หรือหัวน้อย
มาขอสิจะ
มาทอขี้ดังนี่ ตัวพุ่นก็สิลงหัวอยู่บ่จัก ตัวลุ่มเห็นไหม เออ นั่นแม่นดีๆ เอาขึ้นมา
น้อยเนาะ
น้อยก็เอาสิ เอามากิน พี่น้อง มันน้อย มันกระเปียด กินดิบก็ได้เด้อครับ มันอันนี้ ใช่เหรอ
หัวมัน หัวนี่
หัวบักใหญ่บ่ โอ้ ยายไพพ้อมันหัวใหญ่พี่น้อง เราพ้อมันหัวใหญ่แล้ว โอ้ย มันเป็นตาสับสุย ตะขาดโพโล โอ้ย สุยอีหลีนะเนี่ยนะ ลุ้นไปนำกันครับ ว่าเขาว่าหัวใหญ่เด้อ มันรวมมาได้แม่ ปาด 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 โอ้ย ฟังเสียงแกะโลด โอ้ย เคลียร์มันพี้ ใส่ โอ้ด พี่น้อง โซ่ โซ่นี่ โซ่นี่ โอ้
แดงคือ
พูดพี่น้องผม
มันหัวไง
ได้หัวหนึ่งครับอยู่นี่ หัวงามๆ เลย เห็นอีกแล้วครับ ข้านนี้ลงไปแล้ว ยายไพกำลังเจาะครับ โอ้ หัวใหญ่อีกแม่หัวนี่ กำลังเจาะ กำลังเจาะ เอ้า
โอ้ย งอกไปอีก
บ่แม่นบ่ คือบ่
จ้ะ งอกไปหยังกัน
โอ้ย บ่แม่นพี่น้องผม เอ้า บ่แม่น โอ้ย ถืกมันต้มตัวนี้ ถืกมันตั๋ว ใส่ละ โอ้ ยังสักกี่ดีลงไปเสยอยู่ ยายไพนี่ คันว่าก้นมันนี่แฮงอยู่เด้ครับพี่น้อง คันว่าเฮ็ดแนวอื่นนี่ลอยเขาว่าซั่น แต่ว่าก้นมันนี่จับเสียมนี่เบิดมือ เฮ้อ ใส่ล่ะ โอ้ย ใส่มัน ใส่หัว ใส่หัวมันเดี๋ยวนี้ โอ้ย ทอหำลิงก็บ่ได้ หากินได้จังซี่ก็มี โอ้ย สิบ่เป็นหัวบ่ เขี้ยงามๆ บักหลายหนึ่ง มันหัวอีหงาง หัวเฒ่ามันครับ
หัวเก่า
หัวเก่า หัวเฒ่ามัน หัวดีๆ มันไปสิได้เบิด บ่มีวะ ลุ้นข้านนี่ครับ หัวสิใหญ่บ่ เอ้า หาแก่โลด มันยังอีก
ซับอีหยังมัน
มันได้แต่มีแต่
หัวมัน
ใส่ละหัวบางหันทำไม
นี่
โอ้ย สับล่ะ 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 โอ้ย หัวมัน เอามานี่ ยำกินเบิ่ง หัวหน่อยๆ เห็นไหม งานอยู่ที่ดิน อยู่ในดินนั่น บ่แม่น ถมละ เออ นั่นเด้ นี่ครับพี่น้อง หัวเท่าหำลิง
เพิ่น
โอ้ย ดินก็พอละดีพอละ
ปีน อันนี้ หัวอยู่ดีเด้ ตัวนี้มันก็ลงหิว
ยำกินดิบเสียแล้วครับพี่น้อง แซ่บคือเก่า คันมีน้ำตาลนี่แซ่บกว่าหัวสุก <laughs> กินจนยืง
หัวสิบ่มีหัวจักอัน
ได้หัวเดียว ตัวเราลง เขี่ยนี่ลงจุ่มกันครับ ลงจุ่มกัน มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีจักหัวบ่ เครือบางหันได้หัวเดียว เขียน
ๆ มันแล่นลงไปทางหลุม สิมีหัวอยู่บ่แนว
น้องมันจะหัวหน่อย บ่ไกลกินไปสามหัวนะ สองหัวนะ
หัวอีหงางเพิ่นหัว 5 บาทนี่
จักดักเป็นตะยามใด พูดละหัวบักใหญ่เลย ยาวๆ อาดลาด บ่มีจักหัว คันแนว บ่ยอมลงให้เลย แล้วแหละ คันลอยไปแนวนี้ ตัวนั้นคืออยู่นี่ นี่เนียนๆ จุ่ม
ๆ เล็บมันลงมันหั่น สิมีหัวบ่ถอนละ
ดูหัวนะครับ ลุ้นกันดู สับซะอีก
สับละ มันออกมานี่ สับนี่
อุ้ย นั่น ขาวแม่นแซ่น ขาวแม่นแซ่นเลย ไม่ยีเลิกแท้ละ รุดบวกบรก รุดบวกบรกมา อีกหัวหนึ่งยายไพสับเรียบร้อยครับพี่น้องผม ถ้าเบิ่งหัวนั่น
สองผมอยู่นี่
จึ๊บ จึ๊บ สองเขี้ย สองหัวย้อนลงนี่ สับอีก
สาม
สามบ่ นี่ครับพี่น้องผม นี่ฝากเรื่องคือมีกันทุกคน 50 ปี สามครับอยู่นี่ มาลุ้นเบิ่งนำลาวครับ ไม่หยังละนั่น
ตัวสาม
โอ้ย
ตัวแรกเอาออกมา
น้องหัวหน่อยหัวติด โอ้ย ตัวหัวนี่คืออยู่บัด ไปตะตลาดต้องการอยู่นี่ มันสิหัก มันยังเนียนอยู่นั่น โอ้ มันยาวเด้แม่แนวนั้น ยาว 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 คันแนวนั้น
ยาวอยู่
คันมันบ่ติงนี่ สิยาวส่ำใด เจอเสียมยายไพ
คันสิเอาตัวนี้มันก็สิ ตัวนี้ที่สิขาดครึ่ง
ยาวส่ำใด เจอเสียมยายไพ
เจอแล้วมันสิ
เจอแบบขาดครึ่ง สองหัวครับ เรียบร้อยครับ นาน งามอยู่ครับ หัวนี่
เอา
ยาวเอียดเลียดเลย
ไป
ได้หนึ่งหัวผ่านไป เหลืออีกหัวหนึ่งครับ เฮ็ดกี่ดีอยู่พี่น้องผม
ขาดครึ่งบ่จัก งัดแม่มันนั่นละ อื้อ คนยากซะเหลือเกิน
เฮ้ย ถ่ายรูปน้ำเนาะครับ เอาออก เอาใส่ละหัวนี่ ก้นยากๆนี่ โอ้ย พี่น้องผมเบิ่งนี่
บ้านเมืองเอ้ย
ว่าแม่นหัวใหญ่หัวโตท้อ หำลิงนี่ก็บ่เปลี่ยนเอา เอาแต่สิ โอ้ย มันอีหยังล่ะเนี่ยนี่
มันก็ได้ เออ
ได้หัวเดียวครับ สิคือกว่าหมู่ ได้สองหัวพี่น้องผมอยู่นี่ ยายไพเบิดสภาพเลย จักหน่อยก็สิพาเราออกเมือครับ พี่น้องผม จั่งถ่าสรุปรายได้กันครับ ครับผมมาสรุปรายได้กับยายไพครับ นี่ก็ห่อข้าวหมากคำพูเราพี่น้องผม บ่าวไก่ได้ปลาโดน้อยตัวเดียวครับ ปลาปืนบ่าวไก่พอได้ป่นพี่น้องผม พอได้ป่นปลาโดน้อยตัวเดียว <laughs> นี่ปลาโดน้อยหนึ่งตัว นี่ครับ รายได้ยายไพ เท่ากันกับขวดน้ำ รุ่นซ้ำขวดน้ำขวดละ 10 บาท ครับรายได้ นี่ สองสามเคียสุดท้ายครับที่ไปกลนมา นี่ เคียบางหันนะพี่น้องผม สามสี่เคียบางใหญ่หนึ่งเป็นตะหัวใหญ่พอโล สาดใส่มีแต่หัวนี่หน่อย บ่าวไก่ก็สอยไปซะสองสามหัวยำกินเล่นเลย
มันกลนบ่ได้ มันหก มันอยู่คอยอะ ว่าในอยู่เหงาอันนั้นได้สอง มันสองติ่งมันลง มันได้สองหัว
มาอยู่ครับ วันนี้ยายไพ
อ่ะ นี่เด้อ นี่เด้อ เด้อ อันนี้ไปนี่ มีพอได้กลน
อ่ะ ยกโซ่แน่
มันจ้า ยายไพมากลนมันแซงเด้อจ้า
พุ่นกินกล้วยวันคืนเลยพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับ ลางมื้อบ่าวไก่ก็ไปหาแนวกิน ลางมื้อบ่าวไก่ก็ไปต่อนกแหน่ แล้วแต่บ่าวไก่สิไปนะครับ ไปหลายทางหลายเวียกหาแนวอยากแนวกินครับ อีสานบ้านเฮา จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยชายหญิงสู่คู่สู่คนครับ ที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง ฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจนำเด้อครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมยายไพด้วยจ้า ยายไพเฮาก็ออกมากลนมันมื้อนี้จ้า
<laughs> พอแต่เช้ามีแฮงแล้วพี่น้องผม
เมื่อย
ไปครับ